มาแล้วจ้า ตามคำสัญญาที่เราทีมงาน สิบเอ็ด HIGH-LOW Production เคยบอกไว้ว่าจะพาไปดูลูกตัวแรกของเจ้าพระจันทร์ฉายวัวงามแลนด์มาร์คแห่งเมืองมหาสารคาม วันนี้ก็ได้โอกาสดีไปเยี่ยมสามสอฟาร์มค่ะ โดยการจัดการของเสี่ยบิว แต่ก่อนจะดูลูกเราแวะมาชมพ่อพันธุ์กันก่อนดีกว่าค่ะ เจ้าพระจันทร์ฉายเราได้เคยนำเสนอไปแล้ว แต่ช่วงนั้นพระจันทร์ฉายยังเป็นวัยรุ่นอยู่ค่ะเนื้อตัวและความสมบูรณ์ยังไม่เต็มสักเท่าไหร่ ผ่านมาระยะเวลาเกือบปี ประมาณ สิบ เดือนค่ะ มาเจออีกครั้ง ขอบอกเลยว่า เต็มร่างสมบูรณ์มากๆในวัย สาม ปีค่ะ สีจัดจ้าน กล้ามเนื้อมาครบ สวย ท้ายเต็ม กระบาลกลม สวยงามตามแบบฉบับของฮินดูบราซิล และที่สำคัญนะคะ คึกมากค่ะ เป็นหนุ่มเต็มตัวแล้วค่ะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปเก่าของเรานะคะ เราจะย้อนเล่าให้ฟังอีกครั้ง ถึงที่ไปที่มาของเจ้าพระจันทร์ฉายค่ะ เจ้าพระจันทร์ฉายนี้นะคะ เป็นลูกของแชมเปี้ยนอีสาน ลูกชายสุดรักสุดหวงของเสี่ยขวัญ มีจุดเด่นที่เนื้อตัวกำยำ สมบูรณ์ไม่มีแผ่วเลยล่ะค่ะ ดูแค่ลำตัวอาจจะนึกว่าเป็นบรามัน จุดเด่นอีกอย่างของเจ้าแชมเปี้ยนอีสานคือ กระบาลที่กลมสวยงาม เป็นวัวกระบาลสวยที่ฟันไม่ยื่นเลยค่ะ พิสูจน์ได้จากสายเลือดตัวดังๆมากมาย ส่วนปู่ของพระจันทร์ฉายคือเจ้ารัก ซึ่งไม่ต้องบรรยายมากเลยค่ะสำหรับตำนานตัวนี้ ทางสายเลือดแม่ของพระจันทร์ฉายคือ คิงแดง เจ็ดแปดเก้า ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของความใหญ่โต และเป็นวัวแดงสายต่าง จากการไล่สายเลือดแล้วจะเห็นได้ว่า พระจันทร์ฉายเป็นวัวที่สายเลือดวัวแดงโอบล้อม ทั้งสายแม่และสายพ่อค่ะ เรียกได้ว่าหายห่วงเรื่องสีกันเลยค่ะ ปัจจุบันนะคะ พระจันทร์ฉายอายุ สาม ปีเต็ม เรียกได้ว่าอยู่ในวัยที่แข็งแรงและสวยสุดๆ แต่ยังสามารถโตได้อีกเยอะค่ะ เพราะวัวฮินดูบราซิลจะโตเต็มวัยในช่วงเวลา ห้า ปี ต้องรอติดตามต่อไปนะคะ ปัจจุบันนี้พระจันทร์ฉายมีน้ำเชื้อให้บริการแก่เกษตรกรแล้วในราคาย่อมเยาค่ะ และได้ให้กำเนิดทายาทแล้วหนึ่งตัว ที่เราจะพาไปชมวันนี้ค่ะ ลูกของพระจันทร์ฉายเป็นเพศเมีย เกิดจากแม่สายทิเบต ซึ่งหากดูจากแม่แล้ว ถือว่าหูพอประมาณค่ะ แต่พอมาดูลูกนี้สิ ถือว่าพระจันทร์ฉายสอบผ่านฉลุยเลยค่ะ สำหรับเรื่องแรกเลยนะคะก็คือเม็ดสี มีสีแดงเข้ม ไม่ทำให้ผิดหวัง ลักษณะเด่นต่อมาคือกระดูกและโครงสร้างใหญ่ เพราะแม่ก็ถือว่าเป็นวัวไซส์กลางๆ แต่ลูกออกมากระดูกใหญ่ แข็งแรง แข้งขาตรง ลักษณะของกระบาลสวย มาดีในวัยของลูกวัวเลยค่ะ แต่ก็ไม่น่าผิดหวังนะคะ เพราะสายทางพ่อ ทั้งหัว ใบหน้า เก่งอยู่แล้วค่ะ และลักษณะเด่นอีกอย่างที่ต้องพูดถึงก็คือ ใบหู ยาวมากๆ ที่สำคัญนะคะ คอใบหูเปิดกว้าง ซึ่งดูจากแม่แล้ว ทรงหูน่าจะไปไกลกว่าแม่มากๆเลยค่ะ สรุปคือผลงานของพระจันทร์ฉายสอบผ่านฉลุยเลยค่ะ สำหรับท่านใดนะคะอยากจะชมตัวจริง และน้ำเชื้อของพระจันทร์ฉาย สามารถมาได้ที่ สามสอฟาร์ม บ้านหนองจิก ตำบลแก่งเลิงจาน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามค่ะ หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์หกสาม สามเจ็ดหก ศูนย์หกหนึ่งสอง คุณบิว และ ศูนย์แปดหก แปดหนึ่งแปด สี่สองสี่หนึ่ง คุณสมญาค่ะ และอีกช่องทางนะคะ หากใครสะดวกสามารถชมตัวจริงของเจ้าพระจันทร์ฉายได้ในสนามประกวด รับรองว่าพระจันทร์ฉายพร้อมลุยทุกสนามประกวดค่ะ